สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้ายินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเดอะผญามินิ
เดอะผญามินิ
รายการที่จะย่อเมืองเชียงใหม่ให้อยู่ในขนาด
มินิ มินิ
ผ่านรูปแบบของการท่องเที่ยว
อาหารการกิน
ผลงานสร้างสรรค์
ศิลปะต่างๆ
และอัตลักษณ์ท้องถิ่นโดยคนรุ่นใหม่เจ้า
เจ้า นี่อย่างอะไทโวกะ
โอ๊ย
โอ้ยนี่คือ
ฉันปวดท้อง
โอ้ย โอ้ยปวดท้อง อันนี้คือท่าปวดท้องอะค่อยเหนื่อยนะหนักไปนะ
ปวดปวดแป๊ะปวดแป๊ะ
อ๋อปวดแต่จริงจังไหมเนาะนี่อย่างถึงปวดท้องอ่ะ
ฉันไม่ได้กินข้าวอ่ะ
นี่อย่างถึงมาได้กินข้าวละเธอ
ไม่ได้แค่กินข้าวเจ้านะ
อืม
ข้าวเจ้าข้าวแลงข้าวตั้งแต่วาสามวันฉันได้กิน
ป้า โทรี่เธอไปกินข้าวเธอไดเอทกะ
ฉันเอาสตางค์ไปให้เรา
เอาสตางค์ไปเลี้ยงบ่าว โอ้ยใครเนย เอาจะอี้หิวข้าวไหมหนอ อันวันนี้นะ ฉันจะพาเธอกับคุณผู้ชมไปกินกับข้าวเมืองลำๆดีกว่า แต่บ่ใช่กับข้าวเมืองธรรมดานะ เป็นกับข้าวเมืองสไตล์ใหม่
โอ้โห
ร้านก็เก๋ไก๋ โดยคนรุ่นใหม่วัยรุ่นแน่นอน
รสแมนแตนพอการตกแต่ง
รัสแมนแตนรอย
ไปได้หรือยัง
ปะหิวแล้วไหมหนอ
หิวแล้ว
ปะไปกัน
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเตอะนาย เป็นของปื้นมือ
<laughs> ผิดคีย์ขนาดนะกะเธอ
โอ้ เป็นเรื่องสบา
พอละพอละพอละ
ย
อันไหนๆก็ฮ้องเพลงอันของกินบ้านเฮาแล้วเนาะ วันนี้ปอยกับข้าวต้อนนะเจ้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้าน Mixology Chiangmai Burger and Bar นะเจ้า
เป็นอยู่ตังใดกะ
อยู่ใกล้ๆนี่บ่ได้เธออยู่ในเวียง อยู่ในคูเมืองนี่
อ๋อแม่นร้านที่อยู่อันในในคูเมืองก็ตรงข้ามโรงเรียนวัฒโน
อืม แม่นซ้อหาง่าย คุณผู้ชมอยู่ติดถนนตัดคูเมืองเลยนะเจ้า ไปถึงก็จะเจอตึกฮ้านนี่เลยแล้วก็มีป้าย Mixology ตั้งบนเลยเจ้า
ไปกันเล
ไปเลย
ย เป็นเรื่องสบาย
ยังมาจบกะ
ลูกประใจข้าวหนึ่ง
อ่าโอเคดีมาก
คนละเพลง
อ่ะเหรอ
When your birthright is interest, you could just accrue it all. Me and my cousins and you and your cousins. It's a line that's always running. Me and my cousins and you and your cousins. I can feel it coming.
เอาละเจ้าคุณผู้ชมเจ้าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Mixology Chiangmai Burger and Bar เจ้าแล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านพี่บี สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มี พี อาร์ ประจำร้านตัวย
ใช่แล้วชื่อจูเนียร์จูเนียร์แขกรับเชิญคนสำคัญเอาละเจ้าถามถึงร้าน Mixology แห่งนี้เจ้ามีที่มาเป็นจะใดเจ้าพี่บี ช่วยเล่าให้น้องฟังคำเจ้า
เอ่อแต่แต่ร้านนี้จะมีหุ้นส่วนอยู่สี่คน พี่เป็นคนเชียงใหม่คนเดียว
เจ้า เจ้า
แล้วก็แต่ละคนมีงานประจำทำอยู่แล้วค่ะ เราก็เลยอยากหาอะไรทำที่แบบ
อืม
เหมือนแบบตัวเองชอบด้วยเป็นตัวของตัวเองด้วย แล้วก็
เป็นงานเสริมตัวเอง
ใช่อะไรอย่างนั้นค่ะ แล้วก็เอิ่มสามคนจะอยู่วงการโฆษณา อีกคนนึงเป็นคนเก่งค็อกเทล ส่วนพี่จะทางอาหาร
เจ้า
จะแต่งร้าน แล้วก็ก็เลยมาเริ่มทำกัน แบบว่าทำเอามัน
เจ้า ทำเอามันมันม่วนๆเนาะ แล้วทีนี้สไตล์ของฮาเนี่ยเจ้าเป็นสไตล์จะได้เจ้า
ๆ จริง ๆ พี่ตั้งใจจะทำ industrial คือแนวโชว์เนื้อแท้ของอุปกรณ์
อืม
แต่ว่าอาจจะดู hard ไป มันก็เลยออกไป look นี้ ซึ่งคนไทยจะเรียกว่า loft
ใช่แบบโชว์
ล็อบ
loft อะไรประมาณนี้
อะไรอย่างนั้น ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วในความหมายของพี่บีล่ะคะว่า mixology เนี่ยในความหมายง่ายๆเป็นสถานที่สังสรรค์ประชุมหรือว่าร้านอาหาร
เออจริง ๆ คือพี่ไม่ได้อยากได้ร้านแนวตืดมาก หรือไม่ได้อยากได้แนวเสียงดัง อยากให้แบบนั่งชิลได้เพื่อนคุยได้
เจ้า
ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องแบบรีบจะต้อง turn โต๊ะหรือว่าลูกค้าแออัดวุ่นวายนั่งชิลๆได้ทั้งวัน อาหารก็มีค็อกเทลก็อร่อย บรรยากาศก็ดีแนวอย่างนั้นให้คุยกัน
เจ้า ก็เป็นอารมณ์ชิลๆพาเพื่อนมาชิลเนี่ยเจ้า
แม่น เจ้า
นั่นก็แสดงว่ามีตึงอาหารมีตึงค็อกเทล
ค่ะ
อาหารนี่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารประเภทไหนคะ
อาหารจริงๆก็อาหารไทยอาหารเมืองเนี่ยเนาะ
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าเอิ่มพี่เรียกว่า
อืมอาหารเมือง
twist ไม่ใช่ฟิวชั่น
เพราะว่าอาหารเมืองนี่มันจะเข้ากับสไตล์ฮานจีได้จะใด
อ้าวก็ชื่อมันมาอย่างนี้แล้ว mixology แปลว่าศาสตร์แห่งการผสมผสาน
เจ้า อ
อ่า
มันเป็นภาษาของค็อกเทล
ื มเจ้า
ซึ่งความหมายมันก็จะ relate ไปถึงว่าอาหารได้ แต่ละคน partner ที่มาคืออยู่อังกฤษด้วยกันหมด แล้วก็พี่ทำงานวงการแฟชั่นกับร้านอาหารมา
เจ้า
ก็เยอะ มันก็เลยจะ เหมือนเราเป็นสไตลิสต์อะเรากินอาหารไทยได้ แต่ก็กินแนวแนวให้มันเก๋ได้
อ่าเห็นเห็นบอ
โอ้ยเธอเก๋นะ
แค่นี้
กว่าเพื่อนเพื่อนที่อังกฤษด้วย
เธอ แม่น
ตะกี้เขาได้กินลาบแสดงว่าเพื่อนต้องมักลาบ
ถ้าจะแม่น
ชอบค่ะชอบชอบชอบเลย
We set out on a mission to find our inner peace, make it everlasting, so nothing.
เพราะคุณคือคนสำคัญ เราจึงใส่ใจในทุกรายละเอียด รู้สึกพิเศษเมื่อเดินทางไปกับบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
ทีนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าเป็นในกลุ่มไหนอะเจ้า
อืม เอ่อมันครึ่งครึ่งระหว่างไทยกับฝรั่งเลยค่ะ ใช่ฝรั่งที่มานี่ก็คือก็ได้
ฝรั่งก็มีตัว
feedback จาก Trip TripAdvisor ดีก็ตามมาอะไรเงี้ยปากต่อปากส่วนคนไทยก็ช่วงแรกที่เปิดร้านก็เอาลงมาลองตอนนี้ก็มีเป็นลูกค้าประจำแล้วล่ะแล้วก็จะเป็นเหมือนที่กรุงเทพลูกค้าต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นหนึ่งใน
เจ้า เจ้า
list ที่เขาต้องมาแล้ว
เธอตะกี้เธอได้ยินเสียงอย่างก็
อืม
แช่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 
น่าเธออยากจะจิ้มก็นี่เดี๋ยวจะมีคือจิ้มก็เจ้าค็อกเทลนี่
มีค่ะมีเจ้า
เดี๋ยวเราจะจัดกันสักอย่างสองอย่างค่ะ
ต่อ ได้เลย
เจ้าอ่ะทีนี้กลับมายิ่งอย่างพี่บีเนี่ยถึงเลือกที่จะมาเปิดที่ chiangmai เนี่ยเจ้าที่แต่ไปเปิดที่กรุงเทพอะไรอย่างก็ได้แล้วเนาะ
ใช
อืม่
แต่ว่าพี่บี base อยู่ chiangmai แล้วก็ chiangmai มันก็มีเขาเรียกอะไรมันก็มีกลุ่มที่ niche ที่ต้องการสถานที่แบบนี้แต่มันไม่มีแต่บางทีเราจะไปต้องไปโซนนิมมานซึ่งมันอึกระทึกหรือไปโซนริมน้ำปิงมันก็วุ่นวายเงี้ยค่ะ
อืม เจ้า เจ้า
แต่ว่าเหมือนพี่เจอคำถามตลอดเวลาทำไมพี่ไม่ไปอยู่นิมมาน
เจ้านั่นน่ะกะ
อืมก็เหมือนก็เหมือนกับทำไมไม่อยู่กรุงเทพ
อืม
ไม่ชอบความอึดอัด
อ
แล้วพอมาเจอที่ตรงนี้เสร็จมันมีน้ำมีต้นไม้ให้เห็นแล้ววิวมาทางเนี่ย
ืม
สบายตากว่า
ทางที่เรามองเห็นเนี่ยมันเราเห็นเขียวเราเห็นน้ำมันโอ้โหพอแล้วอะ
อืมมันชิลกว่าเนาะ เจ้า
พูดถึงถ้าอยู่ในนิมมานคู่แข่งก็อาจจะหนักด้วย
เออ ก็ก็จริงค่ะแต่ไม่ชอบความอึดอัดมากกว่าประเด็นคือไม่ชอบที่จอดรถไม่ชอบความอึดอัดไม่ชอบความ
แม่น มันอึดอัดตัวเธออืม
ที่จอดรถก็หายากเนาะ
วุ่นวาย
อืมนั่นน่ะกะ
ถูก
แต่ตอนนี้ก็ชิลสามารถลูกค้าที่เดินไปเดินมาแถวนี้ก็สามารถเลี้ยวเข้าร้านได้เลย
อืม เจ้าใช่
นะคะแล้วคิดว่าอะไรอย่างคือจุดเด่นและจุดแข็งของร้านเจ้า
จุดเด่นจริงๆพี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องเอ่อค็อกเทลคือว่าเพราะว่าจริงๆค็อกเทลใน chiangmai ถ้าถามว่าจะกินอร่อยที่ไหนให้อร่อยต้องไปในโรงแรมถ้าถามโรงแรมที่ไปลองมาจริงๆเขาก็ไม่ใช่
เจ้า
mixologist เขาคือบาร์เทนเดอร์เขาเรียนมาเพื่อเขย่าเรียนตามสูตรเขาไม่สามารถ
อื ม
adapt ได้แต่เราไม่ใช่เราอยากให้ chiangmai มีที่กินค็อกเทลอร่อยแล้วก็ชิลและสถานที่ที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาแค่กินค็อกเทลเฉยๆแล้วอร่อยแล้วก็กลับไป
อืม
เราอยากให้เขาได้ ambient ของความเป็นว่าเป็นกันเองอยู่มาเหมือนบ้านอยู่เจอหมาเราไม่ได้รังเกียจสปีชีส์ไหนอยู่มาแล้วอยู่
อื ม
entertain ตัวเอง
อืม
มาแล้วสนุกอะค่ะ
เห็นพี่บีบอกว่าลักษณะการอาหารของที่เนี่ยนะจะเป็นแบบ twist
ค่ะ
twist ก็คือไม่ใช่ปรุงใหม่
อ่า มาใจ fusion food อืม
อ่าไม่ใช่ฟิวชั่นไม่ใช่การปรุงใหม่แต่เปลี่ยนวิธีการกินนั่นเอง
ค่ะ ใช่ใช่ twist แค่เปลี่ยนวิธีการกินรสชาติเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีเสิร์ฟให้กินง่ายเลยอย่างปกติคนเมืองก็กินข้าวเหนียวกับลาบแล้วก็จิ้มกินกับผักอันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์
ข้าวนึ่งอ่ากะลาบแม่น
อ่า
ก็
อื
เอาอ่าข้าวเหนียวแทนแป้ง
ม เจ้า
ข้างในก็เป็นเนื้อลาบผักก็เสิร์ฟเหมือนเดิมเฟรนช์ฟรายแล้วก็ใส่แคบหมูแทน
อ่าทานง่ายฝรั่ง
อ๋อ
เหมือนกันก็อาหารเมืองปกติธรรมดาแต่เปลี่ยนวิธีกินแค่นี้เอง
ก็ชอบด้วย
ก็คือก็ทำให้มันดูน่ากินขึ้นดูดีขึ้นเนี่ยเนาะ
แค่นั้นเอง กินง่าย
เพราะว่าตัวเนี้
เจ้า
แม่น
ยแหละมันมันคือการสร้างสรรค์ที่จะเรียกลูกค้าเข้ามานั่นเอง
ใช่ ใช่
แม่น
ใช่
อู้มาสักขนาดนี้แล้วคอตอนเขาต้องลองไปพอพ้องนะ
ต้องลองไปพอ
แม่น้องกับข้าวตอนนี่จะแบ่งกับข้าวที่นี่ได้กับเจ้า
ได้ค่ะ สบายมาก
อ่า
มาแล้วค็อกเทลหนึ่งตัว
อันนี้
อ่า
อันนี้ชื่อว่า Lost in the Fruit Garden
อืม
ค่ะตัว
หลงเข้าไปใน
หลงเข้าไปในสวน
ผลไม้ประมาณนั้น ก็จะขายดีผู้หญิงจะชอบ
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า อืม
กินง่าย
เจ้าเอาจี้ดีกว่าก่อนที่เราจะมาชิมเนี่ยเราต้องลองทำก่อนเถอะเราลองแต่งกับข้าวที่นี่กันดีกว่าได้ก่อนพี่บี
ฉันฉันกลัวจะบรอด
ได้เจ้า
นี่
ต้องยก
ลองดูเธอลองดู
ฝีมือให้เธอ
ค่
ได้
แล้วล่ะ
ะ
อันนี้ High Fire เป็น Bourbon Base ขายดีมาก
ก็คือค็อกเทลที่นี่จะมีตึงที่มีผสมแอลกอฮอล์กับ
มีหมดค่ะ
มีหมดเลย
มีหมดทุกอย่างเลย
ใช่ ขอ request มาไม่มีในเมนูก็ทำให้ได้หมด
เอามาว่าเอ่อกลุ่มๆอยู่นึกเมนูอย่างได้สั่งได้เลย
ลูกค้า
จัดเลย
ลูกค้ามางี้ประจำมาแบบพี่จัดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เอาที่มันนอกเมนู เราก็มีเยอะแยะ มีทองมีหมด
เอาเจ้าเนี่ยอู้มาขนาดนี้แล้วนะเจ้าพี่บีน้องกับเขาตอนนี้ขอไปแป่งอาหารกันได้ก็เจ้า
ได้เลยค่ะ
เพราะว่า ท้องร้องตั้งแต่จะมาถ่ายรายการแล้วเจ้า
มาได้กินข้าวมาสามวันแล้วสตางค์ไปเลี้ยงป้าจายอ่ะพี่บีพอมาท่า
อ๋อออย อ๋อออยทำไมอย่างนั้นอ่ะ
เอาละเจ้าคุณผู้ชมกลับมาถึงช่วงคำถามท้ายรายการเช่นเคยนะเจ้าคำถามสำหรับสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า
ร้านติปอยปลาคอตตอนมากินข้าวเนื่องจากเอาสตังค์ไปเลี้ยงบ่าวชื่อว่าร้านอะไรอย่างเจ้า
แหม ง่ายตลอดตลอดเลยนะเจ้าใครที่ฮู้คำตอบแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก ห้า สี่ สาม เจ็ด สี่ สี่ นะเจ้าพิมพ์คำว่า
thephaya mini เตอได้คำตอบแล้วก็ชื่อนามสกุลเจ้าสามท่านแรกรับของรางวัลเก๋ๆไปเลย
เจ้าเออเอ้ยข้อต้นเวลาหมดหมดเวลาแหมหม้อเธอ
บ่เป็นอย่างเจ้าคุณผู้ชมเจ้าสัปดาห์หน้าเฮายังมีเวลาสำหรับรายการ thephaya mini แน่นอนเจ้าและเฮาจะพาคุณผู้ชมมาพอมากอยอาหารรสชาติดีจากร้าน Mixology แน่นอนเจ้า
เจ้าแล้วก่อนเนี่ยมาพอกันว่าปอยกับข้าวต้นจะแปลงอะไรอย่างในร้าน Mixology ต่อไปนะเจ้า
สำหรับวันนี้เจ้าต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีอย่าง บางกอก แอร์เวย์ส เอเชีย บูติก แอร์ไลน์เจ้า
เจ้าแล้วก็สุดท้ายนี้จะไปลืมติดตามชมปอยกับข้าวต้นในรายการ
เดอพยา
เดอะผญามินิได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาสองทุ่มเกิงนะเจ้าสำหรับสัปดาห์นี้ปอยกับข้าวต้นก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
บา ย